ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ประชุมคณะทำงานติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐตั้งเป้าหมายในการเบิกจ่ายไว้ที่ลำดับที่เจ็ดของประเทศค่ะ ที่ห้องประชุมฟ้าแดดสงยางศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมคณะทำงานติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกำหนดแนวทางการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐของหน่วยรับงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นไปตามหลักเกณฑ์และแนวทางที่รัฐบาลกำหนด
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวค่ะว่าผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายของจังหวัดกาฬสินธุ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การเบิกจ่ายเบิกได้ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสี่ ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ที่ลำดับ สี่สิบแปด ของประเทศ ส่วนการใช้จ่ายเบิกได้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด ลำดับการใช้จ่ายอยู่ที่ลำดับ สี่สิบเก้า ของประเทศค่ะ ดังนั้นนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำชับให้นำปัญหาที่พบในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเป็นบทเรียนในการแก้ปัญหาเพื่อให้การเบิกจ่ายเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตั้งเป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณไว้ที่ลำดับ เจ็ด ของประเทศค่ะ